ขอต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่าน เข้าสู่การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 4 โรงเรียนเทศบาล 5 สีหรักษ์วิทยา สำนักการศึกษาเทศบาลนครอุดรธานี ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลผู้รับการประเมิน นาย SOMCHANOK LORDKUM เกิดเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2538 ปัจจุบันอายุ 26 ปี ภูมิลำเนา อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2562 ที่โรงเรียนเทศบาล 5 สีหรักษ์วิทยา สำนักการศึกษา เทศบาลนครอุดรธานี การศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการสอนภาษาจีน จากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย การปฏิบัติหน้าที่ 1. การจัดการเรียนการสอน จัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาจีน 1-6 ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 18 ห้องเรียน 1 ครั้งต่อสัปดาห์ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ซึ่งประกอบไปด้วย ลูกเสือยุวกาชาดและชุมนุม รวมทั้งสิ้นชั่วโมงสอน 22 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. ครูประจำสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีหน้าที่ดูแลพฤติกรรมช่วยเหลือในการทำกิจกรรมของนักเรียน เช่น การเข้าแถว ช่วยเหลือและให้คำปรึกษาในทุกๆด้าน 3. เวรสวัสดิการ ปฏิบัติหน้าที่เวรสวัสดิการวันจันทร์ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ครูเวรหน้าโรงเรียน ครูเวรอบรมนักเรียนหน้าเสาธง เป็นต้น 4. เวรยาม ปฏิบัติหน้าที่เวรยามดูแลทรัพย์สินของโรงเรียนในเวลากลางคืน ตามตารางเวลาคำสั่งของโรงเรียนเทศบาล 5 สีหรักษ์วิทยา และ 5 อื่นๆ ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย ตามคำสั่งของเทศบาลนครอุดรธานี และโรงเรียนเทศบาล 5 สีหรักษ์วิทยา ขอขอบพระคุณครับ